สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX Auto Trade วันนี้ก็มากับ All New Triton ให้ออปชั่นเต็มๆ กับส่วนลด 25,000 บาท แถม GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ฟรีขัดเคลือบแก้วให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ พร้อม warranty ศูนย์มีให้อีก แต่ ด้วยความว่าเป็น JAXX Auto Trade ทำอะไรชัดเจนพอ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีคำว่ารถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยได้ ก็คือไอ้ส้มเรา น้องส้มเรา
ครับ
นะครับ คันนี้เป็นคันเดียวที่ ไม่มี warranty ศูนย์เพราะว่าเขาไป ทำช่วงล่างมา
ครับ
ถูกไหมที่เหลือมีหมดเลย ได้ข่าวว่า เหลืออยู่แค่นี้แล้วนี่สีดำก็ไปแล้วนี่
ไปหมดแล้วครับ
ไปหมดแผงเลย
ใช่
GT Premium เราก็ไปแล้ว
ครับ
ลูกค้าชอบด้วย
ใช่
เพราะว่า มึงลงผิด มึงพลาด
เฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ยคืออะไร
<laughs> ไม่เอา
ไม่ก็จริงๆอ่ะเราต้องน้อมรับคำผิดผิดต้องขอโทษ
ครับ
ทำดีกับเราเราก็ขอบคุณถูกไหม
ครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้น
ครับ
แหมเป็นไงมึงมาอย่างแรงเลย
อืม
<laughs> โอเคไม่เสียเวลาดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวต้องรีบพาไปราชบุรี
เอาอีกแล้ว
<laughs>
มีอะไรราชบุรี
เอาไปล้างใจไง
เออล้างไต
ไม่เอาล้างตายไม่เอายังไม่พัง ยังใช้ได้อยู่ไปล้างใจดีกว่าคนบางคนน่ะใจเริ่มแบบว่าเริ่มฝ่อแล้วอะ
<laughs> อ๋อเหรอ อืม
เนอะ
ครับครับ
ราชบุรีโทรมา
เปล่า
อ๋อ
อะไร
ไม่กูตอนนี้กูแบบอันนี้มากเลยอยากรู้มากราชบุรีเปล่า ให้ทั้งเบอร์ให้ทั้งไลน์ให้ทั้ง IG ไปแล้ว <laughs> จริงป่ะ
ไม่จริง
จริง
<laughs>
หากน้องแป๊ะยิ้มยังดูอยู่ <laughs> ให้รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันหลังใหม่ <laughs> ให้มึงให้กูบอกตรงนี้
ไม่ครับพี่ไปดูรถดีกว่า
โอเค เราเข้าฝั่งแล้วเนอะ
<laughs> เข้าฝั่งครับ
เราไม่ออกทะเลเนอะผู้ใหญ่บ้านยืนยิ้มนั่นแหละ
ครับ
<laughs> เอ้ยมีหันไม่เหล่ โอเคเป็น Triton นะครับผม4ประตู 2.4 GLX Limited Plus ตัวเกียร์ธรรมดาปี 18.19 ป้ายแดงขายอยู่ 779 เราขายอยู่ 579 จากไปนั้นออกรถ0 บาทไปเลย ไม่ 8,000
8,000ทำไมทำเสียงอ่อย
กูงงใช้ยังไงวะ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ขับแก๊ปใช่ไหม
เออโอ้ย <laughs> จะขับแก๊ปอีกแล้วแบบนี้
ไม่มันก็ทำได้นะแต่ไม่ 8,000
<laughs> อ๋อ
มันใช้น้อยมาก
ใช่
แสดงว่าลูกค้าเจ้าเดิมเนี่ยคนเดิมเนี่ยเขาน่าจะใช้แบบว่าน้อย
ครับ
ครับมีรถที่บ้านมีรถหลายคัน
ครับ
มึงก็ขับเป็นอย่างเดียวเนาะ
ก็เอาไว้
รับสาวเหมือนเรา
ไม่เขาเอาไว้ขนของอย่างเดียวเขาไม่ได้รถอื่นคันอื่นเขามี ไปนู่นไปนี่
เป็นไปได้
อืม
โอเคภายในสวยไหม
สวยครับสวยสวยสวย
โอเค ดูภายในดีกว่าปะ
ไป
ใจพี่นี่ แข็งมาก ใจมึงไม่พลัดด้วย <coughs> เกียร์ธรรมดา 6 speed ไม่อยู่ 8,300 โล
อืม
จอไม่มีให้นะครับ เป็นแค่ LCD ธรรมดา แล้วก็ตัว CD ให้ USB อยู่ตรงนี้ ไม่มี AUX ให้ ไม่มี AUX นะครับ แอร์หมุนมือ พวงมาลัยไม่มี multifunction นะครับ แต่มีแอร์แบ็กให้แล้ว
สองใบ
มี2ใบด้วย แล้วทำไมกูหารูไม่เจอ โอเครอเล่น
เนี่ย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 
โอเค นะครับ มีพับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะ มีพับให้ด้วย อะไรจ้าโอโอ
ไม่แม่นไง
<laughs> โอเค power outlet มีให้1อัน ข้างหลังมีเปล่า ข้างหลังไม่มีอ่ะโอ้เขา
ไม่มีอะ
ตัวเริ่มต้นจริงว่ะ
คุณต้นพี่
เริ่มต้นทุกอย่างจริง <laughs> ราคาอยู่579กับรถปี 18.19 นะ
ครับ
โคตรใหม่เลยถ้าใหม่กว่านี้เนี่ยป้ายแดงดีกว่าเนาะ
ครับ
ตอนนี้มันพ้น run-in แล้วนี่ถูกไหมเคยได้ยินในรถ
ใช่ครับ
run-in ป่ะคุณตากล้อง
เคยครับ
ทำไมต้อง run-in
ให้อะไรเขาเที่ยวทางก่อน
อ๋อให้อะไหล่มันเข้าที่เข้าทาง
ใช่
ให้พวกน้ำมันหรือของเหลวเนี่ยเคลือบ พวกเครื่องหรือเกียร์เนาะถูกไหม
ครับ
ให้มันแบบได้มีการแบบหุ้ม มันจะได้แบบไม่เสียดสี
ครับ
รุนเขาเรียกรุนแรงจนเกินไป
ครับ
ถูกไหม จริงๆถามบางคนบอกโอ๊ยไม่ต้อง run หรอก run ทำไมซัดเลย ก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยวพี่ก็เข้ามาศูนย์บ่อยๆถูกไหม
อืม ครับ
โอเคนี่นะ579นะเบาะผ้าทั่วไป แต่ก็ให้มาก็ถือว่าไม่น้อยนะ กับอย่างเงี้ยกระจกพับไฟฟ้าเงี้ยเวลาเราจอดเราต้องเบียดต้องอะไรเนี่ยก็ให้วิทยุมี USB ให้ก็โอเคละ แล้วก็แอร์หมุนมืออย่างงี้ก็ทำงานสบายหน่อยเวลามีปัญหาอะไรก็ใช้ไปสัก10-15 ปีมันก็ต้องมีความเสื่อมของเขา
ครับ
เราก็เปลี่ยนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกับ GT Plus ดีกว่าไปดูน้องส้มเราดีกว่าไป เฮ้ย รีบเหรอ
<laughs>
<laughs> สามปึ๊บให้กูยังเดินมาไม่ถึงเลย
อ้าวจะรีบไปไหน
มึงไหนจะรีบไปไหน
<laughs> อ๋อเหรอก็ผมบอกแทนพี่ไง
ก็กูจะถามแทนมึงถามกู
<laughs> ก็พูดแทนพี่ไง
มึงแหละจะรีบเนาะ
เออไม่ได้รีบ
ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ มันคล้ายๆกันเนอะแต่หน้าเนี่ยไฟเนี่ยตัวเนี้ย มันจะเขาเรียกอะไรไม่มีตัว
เดย์ไลท์ใช่
daytime ถูกไหมไม่มี daytime running light fog lamp มีคล้ายๆกันอยู่ไฟเลี้ยวมีไฟลูกแก้วเหมือนกัน ตัวนี้จะดูสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัว GT Limited Plus คือตัวยกสูง แต่เจ้าของเขาบอกว่าไม่ชอบสูงสูง กลัวความสูง
ครับ
เอาไปลงซะหน่อย
ใช่
ก็เลยหมด warranty ไป
ครับ
นะครับ แต่เราขายถูกป้ายแดงอยู่ 873 เราขายอยู่ 599
อืม
เราขาย 599 ปี 18.19 นะ บอกก่อน เขาไปทำแค่ช่วงล่างมา แต่ภาพรวมรถเขายังสวยอยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณเรียกคุณผู้ชมเนี่ยหรือลูกค้า อยากให้มันเอาขึ้นหน่อยทำได้ไหม
ได้
ง่ายๆเนาะ
ครับง่ายครับ
ก็มี
อะไร
<laughs> เรื่องไหน ออปชั่นตัวนี้ก็นะ กุญแจอัจฉริยะแล้ว อันนี้เขาไปติดสติกเกอร์เป็น Kevlar มาด้วย นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ มีแอร์ให้เป็นดิจิตอลให้นะครับ แต่ว่าไม่แยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระ ตัว จอมีมาให้ มี CD ให้ ด้านล่างก็จะเป็น HDMI กับ USB มี Auto Start Stop ให้ ตัวนี้ มีกล้องถอยหลัง กล้องราวิวด้วยนะจ๊ะ บอกก่อน เสียงมันจะต้องเน่งน้องเน่งน้องเน่งหน่อยคือไม่สตาร์ทไม่สตาร์ทนะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันแทรกเข้า แล้วก็ไมล์อยู่ 71,663 โล เมื่อเข้ามาตัวนี้แล้วกูก็อยากรู้ เพราะว่าตัวนั้นกูคงไม่ต้องหวังกับมัน
เฮ้ยต้องวางทุกคันละพี่
เฮ้ย ไม่แน่หรอก กูหาก่อนแป๊บ เฮ้ย
<laughs>
นี่ได้ก็ได้อยู่ มีไว้ ยังมีอยู่ โอเค ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เมื่อมีกล้องรอบคัน กล้องหลังไม่ต้องห่วงมีแน่นอน กล้องหน้าก็มีให้นะครับ Power outlet มีให้ตรงฝั่งนี้ ตรงนี้เป็น USB ไหม
เป็น
USB ให้ แต่แอร์หลังไม่มีแอร์หลังให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์หลังนะ
ครับ
ต้องเป็น GT
พรีเมียม
Premium ก่อนถึงจะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าเหมือนตัว GLX ตัวนี้ให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะบอกก่อน มันจะร้องอีกนานไหมเนี่ย โอเค เบาะหนังให้ด้วย ราคาบอกก่อนเลย 599 ถูกมาก นะครับ มีส่วนลดอีก 25,000 แถม
อืม
GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องห่วงไม่มีในเรื่องของ บริการศูนย์ แต่เราก็มีในเรื่องของบริการ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็บริการขัดเคลือบแก้ว บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก เอาอะไรอีกอะ
คุยกัน
ถูกต้อง พวงมาลัย multifunction ให้นะ ฝั่งซ้ายมือก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าเป็นเรื่องการควบคุมเรื่องของกล้อง แล้วก็โทรออกรับสายสั่งการด้วยเสียง ควบคุมเสียงให้ ฝั่งซ้ายขวามือเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ onboard ของเขา นะครับ มีนิดเดียวถ้าตรงนี้ข้างบนเนี่ย ถ้าเป็น auto มันก็จะเป็นในเรื่องของ
Cruise control
Cruise Control ให้ถูกต้องครับ แล้วก็ Airbag ฝั่งนี้ให้ ถ้ามีฝั่งนี้ให้ก็ฝั่งนี้มีให้เพราะตัวนี้เป็นตัว GT Plus แล้วนะครับ ไปดูตัวขาวๆต่อดีกว่าปีสดๆเลย ไป ต่อมาเป็นตัว GT Plus เหมือนกัน เฮ้ย ตัวนี้ GLS หรอ อ๋อ GLS เพราะว่ากุญแจบิด
ครับ
ปกตินะครับบอกก่อน ตัวนี้ปี 20.20 เกียร์ออโต้ ป้ายแดงอยู่ 882 ขายอยู่ 699 ยอดจัดไฟแนนซ์0บาทเป็นเลย ออกรถ 0 บาทนะครับ ปี 20.20 Daytime Running Light Fog Lamp ไฟลูกแก้ว ก็เหมือนกับตัวส้มเนาะ
แค่ไม่มีอาราวิว
ใช่ไม่มีกล้อง Alloy Wheel เท่านั้นเองถูกต้องครับ แต่ถ้าเป็นตัวโฉมเก่ากว่านี้ถ้าเป็น GLS ก็คือตัวท็อปถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าตัวท็อปของเราต้องเป็นตัว GT Premium
ครับ
อันนี้ไม่มีกล้องนะเช็คก่อนไม่มีจ้ะ ไปดูในรถกันดีกว่าครับไป นี่ครับ กุญแจ ก็จะเป็นในเรื่องของกุญแจธรรมดาไม่ใช่ push start นะบอกก่อน ตัวพวงมาลัยจะคล้ายๆกับ GT Plus ที่เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้มาอยู่ โอ้ 4,358 โล นะครับ บอกก่อน นี่เขาบอกว่าตรวจสอบเข้าระยะได้แล้ว
อืม
พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นเรื่องของ onboard ของเขานะครับ ซ้ายมือควบคุมเสียง โทรออกรับสายสั่งการด้วยเสียงแต่ ไม่มีกล้อง บอกก่อนไม่มีกล้องนะครับ
ครับ
ตัวจอ นะครับ เดี๋ยวผมขอสตาร์ทก่อน เอ้ยไม่ต้องมีเอ้ยมีกล้องหลัง
กล้องหลังนี้
ไม่ต้อง มีกล้องหลังให้นะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังให้ แอร์เป็นดิจิตอลให้แล้ว มี auto start stop ให้ USB HDMI มีให้ Power Outlet 1ให้ 1 ตัว ด้านหลังก็มี USB ให้ 2 ตัวแต่ไม่มีแอร์หลังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเบาะผ้า ราคาอยู่ 607,000เอ้ย 699 โทษที 699 ป้ายแดงอยู่ 882 แต่ถ้าส่วนลด 25,000อุ้ยสบาย ถูกไหมก็อยู่ประมาณ 674อะเนาะ
ครับ
นี่ รีบมาเอานะ เดี๋ยวมันจะหมดไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้หาของยาก
นี่
ยิ่งของสวยๆ หายาก
ครับ
เราคัดสภาพจริงๆ ผมก็อยากรู้เหมือนเดิม แหมผมจำได้แล้วมันอยู่ตรงนี้ ยืบเออ
อืม
ภูมิใจมากไปยืดได้หดได้ไม่หรอก
พอใจแค่นั้น
เฮ้ยไม่หรอกมันก็อย่างที่บอกไงสมมติถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วคุณตัวแบบว่าตัวเล็กๆอ่ะ คุณจะนั่งอย่างนี้หรอ คุณก็ต้องปรับเบาะให้สบายหน่อยใช่ไหม
ครับ
มาแบบนี้ปุ๊บอ่ะคุณก็ต้องอย่างนี้ เนี่ยมันที่มาของถามว่าทำไมถึงต้องชอบพวงมาลัยยืดได้
อืม
ก็ต้องยืดขึ้นมาถูกไหม
ครับ
มันก็ผู้หญิงก็ขับ ถูกไหม
ครับ
แต่ผมสูง174ไงก็แต่ผมก็จะปรับถอยบีเข้าเป็นเกียร์ออโต้
อืม
ถ้าเพื่อนๆพรรคพวกก็จะแซวบอกว่ามึงนอนขับเลยไหม ใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่ครับ
โอ้มึงรีบตอบซะเร็วใช่ไหม
หาหมอนเลยหาหมอนเลย
คิดหน่อยก็ได้นะ
<laughs> หาหมอนก่อนเลย
โอเคนะครับอยู่699นะครับ รีบมานะ รถสวยๆมีน้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูแคปกันบ้างดีกว่าตัวเกียร์ออโต้ไป
ครับ
ตัวนี้เลยครับคนตามหาและอยากได้ครั้งที่แล้วลูกค้ามารถเอาไป run ศูนย์ถูกไหม run ไมล์ ให้เข้ากับศูนย์ถูกปะ
ครับ
เสียดาย ถ้าวันนั้นอยู่นะ บอกคำเดียวไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
จบ
<laughs> ไม่ถึงรถนะไม่ใช่กู
ใช่
<laughs> โอเคตัวนี้เป็น Triton Cab 2.4 GT Limited Plus ปี 19.19 ไมล์ 4,000 กว่าโล
หายากมาก
ถูกต้องหายากมาก แคปยกสูงออโต้ป้ายแดงอยู่ 826 เราขายอยู่ 579 จัดไฟแนนซ์บอกคำเดียวครับ คันนี้ท่วมท้น
ท่วมท้น
โอ้โห เอาอ่างเปาเลยยังได้เลย
<laughs>
<laughs> สวยมาก สวยจริงๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันไป พอเป็น GT Plus เราก็จะมีกุญแจแบบนี้อีกแล้วนะครับ อันนี้ต้องสตาร์ท
ทำไมครับ
อยากรู้ไม่ค่อยได้ลอง
อยากรู้
เปิดแต่แอร์หน่อย ร้อน ไม่อยู่ 4,600 ครับ โอ้แม่เจ้า ไม่ 4,600 โอ้โห กล้องอาราวิวด้วย โอ้ คันนี้แจ้งก่อน ออปชั่น น้องๆ 4 ประตู
ใช่แค่ประตูไม่เหมือนกัน
แค่ประตูไม่เหมือนกันจริงครับ คุณตากล้อง push start ให้พวงมาลัยเป็น multifunction ขวามือเป็น cruise control ด้านล่างนะครับ ก็ในเรื่องของ on board ซ้ายมือกล้อง around view ควบคุมเสียง แต่ตัวนี้ไม่มีโทรออกรับสาย
ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
อืม
โอเค จอเหมือนจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ ป่ะ
พอๆกัน
แต่ใกล้เคียงกันนะครับกล้อง around view แอร์ดิจิตอลให้ มี auto start stop ให้ HDMI USB Power Outlet เกียร์ออโต้6 speed ให้ แล้วก็เบาะหนัง ปรับธรรมดานะ บอกก่อนไม่ปรับไฟฟ้านะตัวนี้ ปรับธรรมดาแค่นี้
ครับ
โอเค
อืม
นะครับ ย้ำนะ ราคา 579 579 นะครับ ราคาเท่ากับไอ้น้องส้ม 599 เลยอะแต่เกียร์ธรรมดา นี่เกียร์ออโต้
ท็อปสุดท็อปสุดของ cab ละ
ถูกต้อง ถ้าท็อปกว่านี้ก็เป็น Athlete Athlete Pro ไม่มีด้วยมั้ง cab อ่ะ
ไม่มีครับ
เออ
อืม
ป้ายแดงอยู่ 826 เราขายอยู่ 579 ยอดจัดไฟแนนซ์ท่วมท้น
ท่วม
เออ มีอั่งเปาให้อั่งเปาได้ด้วยซ้ำ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวไปดูสาย อะไรนะสายซิ่ง แหมกูจะบอกสายเตี้ยอย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋อ
สายซิ่งนะครับ
ครับ
รถ เขาเรียกว่าสีบรอนซ์ก็หล่อสีขาวก็ไอ้สีดำก็ดุ
ครับ
ไปดูกันดีกว่าสองคันนั้นเลย ไป ต้องบอกคุณตากล้องก่อนว่าสองตัวนี้ เหมือนกัน ต่างกัน ภายใน
ครับ
กระจังหน้า แล้วก็กุญแจถูกไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้คือ Triton 2.5 GLX ปี 19.20 ไมล์หมื่นต้นต้นๆป้ายแดงอยู่ 621 เราขายอยู่ 499 นะครับ บอกก่อน สังเกตง่ายๆ ดูที่กระจังหน้า อันนั้นดำ อันนี้สีบรอนซ์ถูกไหม
ครับ
กุญแจ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมันต่างกันตรงไหน แต่ตัวเนี้ย ดูห้องเครื่องก่อนว่าสวยไหม สวยงาม อันนี้เปิดง่ายหน่อยครับเพราะตัวมันเล็ก ดูตัวมันเตี้ยๆไง ตัวเตี้ยไง
อ๋อไม่สูง
เออ ไม่สูง แต่บอกก่อน Triton เนี่ย เอาไปแต่งไปใส่แม็กเนี่ย โหลดนิดนึง สวยเลยแต่
สวยครับ
ทุกสิ่งอย่างอย่าผิดกฎหมาย
ใช่
ไม่งั้นเรียกแขกแน่นอน
<laughs>
ไม่ได้เรียกทัวร์นะ เรียกแขกธรรมดา
ทำใจ
โอเคเชิญด้านในดีกว่าครับ ตัวนี้ พร้อม ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะ แล้วก็พวงมาลัยเห็นเตี้ยๆแบบนี้แต่มีmultifunction นะจ๊ะ ไมล์อยู่ 12,000 นะครับ วิทยุเป็นซีดีทั่วไป USB อยู่นี่ แอร์หมุนมือ เกียร์ออโต้ 5 speed แจ้งก่อนว่า 5 speed ไม่ 6 speed พวงมาลัยเป็น multifunction มีแอร์แบ็กให้นะครับเนี่ย multifunction ฝั่งนี้ควบคุมเสียง เปลี่ยนสถานีอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีแอร์แบ็กให้ด้วย กระจกไฟฟ้า พับไฟฟ้าให้ด้วย ที่แจ้งเพราะว่าออปชันบางตัวไม่มี ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้มีให้นะครับ ก็ออปชันค่อนข้างเต็ม ราคา 499 รถปี 19.20 มาอยู่ 12,000 ประกันศูนย์มีด้วย บอกก่อนเลย
มี
รับส่วนลดอีก 25,000 โอ้โห สบายแล้วงานเนี้ย ซื้อไปพร้อมซิ่งเลยอะจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้ซิ่งหรอกแนะนำให้ซื้อไปทำมาหากินเนาะเพราะรถกระบะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัว เริ่มต้นหรือตัว starter กันดีกว่าไป ตัวนี้ครับอย่างที่บอกว่าตัว starter ก็คือ Triton 2.5 GL ปี 19.20 เหมือนกันแต่ไมล์ไม่ถึงหมื่นโล ป้ายแดงอยู่ 602,000 นะครับ เราขายอยู่ 459 เครดิตดีๆ ออกรถ0 บาทเป็นเลย ดูเลยปะ
ดูเลยพี่
เพราะออปชั่นไม่เยอะ ไม่รู้จะดูอะไร
ใช่
แต่จริงๆนะ ยิ่งออปชั่นไม่เยอะเนี่ย maintenance โคตรง่ายใช่ไหมคุณตากล้อง
ใช่ครับไม่ยุ่งยากจุกจิก
ดูก็นี่ก็เครื่องทุกอย่างก็เหมือนกันนะเครื่อง
เหมือนกัน
DID ถูกไหม
ครับ
ด้านในเลยดีกว่าครับ ได้เรามาดูไฟหน่อยนึง ที่ไม่เหมือนกันคืออะไร นี่ครับ ไม่มี multifunction ให้ กุญแจ เทเนน
<laughs> น่ารักมาก
กล้องแต่ถามว่าสมัยนี้ทำได้ไหมรีโมทติดรถยนต์ไม่ถึงพัน
ได้ อืมใช่ถูก
ก็ทำได้แล้ว อยากให้ทำให้นะ บอก แต่ขอให้มาซื้อจัดให้แน่นอน กระจกไฟฟ้านะครับแต่ไม่มีพับไฟฟ้าให้นะ แล้วก็ ขอสตาร์ทแป๊บ อันนี้แม่งเริ่มต้นจริงว่ะคุณตากล้อง
<laughs> ก็ยังได้กระจกไฟฟ้าอยู่นะ
กระจกไฟฟ้าไง
ออโต้ด้วยนะออโต้ด้วยนะ
แต่กระจกปรับออโต้มือกู
<laughs>
<laughs> ออโต้มือ ฝั่งรถรุ่นนี้ บอกคำเดียวนะคุณตากล้อง ต้องมีคู่โสดๆขับไม่ได้
อ่ะทำไมครับ
แล้วมึงจะไปปรับฝั่งนู้นยังไง <laughs> ต้องมีคนไปด้วย
<laughs> มันคงไม่ปรับบ่อยขนาดนั้นพี่ <laughs> ทีเดียวน่าจะจบแล้วนะ
พอเล่นมุกนี้มึงสตันเลย <laughs> ต้องมีคู่ มึงจะไปเอื้อมปรับยังไงอ๋อ
เออ
ไปปรับนี้เหรอแล้วก็กลับมานั่งดู
ใช่ อ่า
ปรับใหม่ปรับใหม่อย่างนี้เหรอ
ก็แค่วันเดียว
เหรอ
ใช่ <laughs> นอกจากเด็กที่บ้านจะสน
อ๋อ เดี๋ยวกูสน โอเคไม้ 9,000 หลักสิบนะ 9,051 โลเกียร์ธรรมดา5 speed วิทยุเนี่ยก็เป็น CD ให้มี USB ให้แอร์หมุนมือนะครับเบาะผ้าเหมือนกันแต่คนละลายเนาะ
<laughs> อ่า
แต่ภาพรวมรถยังใหม่อยู่ถ้าจะเอาใหม่กว่านี้นะครับบอกครับ ป้ายแดงครับพี่
ครับ
เพราะว่าป้ายแดงขายอยู่ 602,000 เราขายอยู่ 459
อือฮึ
หายไป 150,000
เยอะมาก
ไม่ 9,000 โล โอ้แม่เจ้า แอร์แบ็กให้มา2ลูกด้วย ก็ตีแค่อันเดียวคืออันเนี้ย
เอ้ย
ต้องมีคู่นะ คุณตากล้องนี่ขับคันนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ได้ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ลำบากขนาดนั้นแล้วพี่เรารถมันก็ทำมามันก็มีเหตุผลของมัน
เอาจริงวะ เอาจริงเหรอ มีเหตุผลของมันด้วย
เหตุผลของมัน
เดี๋ยว รถต้องมีเหตุผลของรถด้วย สาธุ กูยอมว่ะ นะครับ ทุกคันที่แจ้งมาบอกก่อนเลยครับ ส่วนลด 25,000 บาท 25,000 บาททุกคันเลย
ครับ
นะครับ แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน GPS ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ขัดเคลือบแก้วให้ ผมบอกก่อนนะ EP นี้เนี่ย Triton ทุกคันยกเว้นคันสีส้มนะ ที่ไม่มีประกันศูนย์
ครับ
นอกนั้นมีหมดเลย
ใช่
ถ้ายังไงเนี่ย สนใจเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัว description ไว้ให้
ครับ
ด้านล่างนะครับ ไม่ใช่อยู่ในกรอบไอ้นี้นะ
ครับ
แต่เราจะมี description อยู่ด้านล่างให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานของ JAXX AUTO TRADE ด้วย วันนี้นะครับ JAXX AUTO TRADE เนี่ยก็อย่างที่บอกมีโปรโมชั่น 2.79 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือนนะครับ รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX AUTO TRADE นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเราน้องดีดีให้นะครับ น้องเบียร์ที่มาช่วยจัดรถและที่สำคัญคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคุณตากล้องพิเศษนะครับ น้องต่อเต่ายังว่างๆว่างๆจะพาไปราชบุรีไปล้างใจให้นะ
อือฮึล้างไต
ไม่เอาเลยมึงไตพังแล้วเหรอ
จะพังแล้ว
โอ้ยของมึงอะล้างใจก็พอนะครับ วันนี้ผมอ๋อง
<laughs>
JAXX AUTO TRADE ขออนุญาตลากลับบ้านก่อนนะครับ แสงหมดแล้ว
ครับ
นะแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับโย
เยอะ